สวัสดีครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ InTrend เป็นรายการที่จะนำสาระความรู้ความบันเทิง แอปพลิเคชัน และเทคโนโลยีโดนๆมาให้คุณผู้ชมได้ชมกันครับ มือถือหรืออุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ของคุณเนี่ยนะฮะตกน้ำแล้วไม่เป็นไร ด้วยสิ่งนี้ครับ
โลกมันเปลี่ยนไปนะครับ นั่นก็มีเรื่องของ ไอ ที ที่เข้ามาอยู่ในชีวิตประจำวันเรานะครับ ต้องอัปเดตต้องหาอะไรที่มันใหม่ล่าล่าสุดตลอด in trend ตลอด
แล้ววันนี้นะครับสิ่งที่ผมจะนำเสนอนะครับจะเป็นอะไรไปไม่ได้เลยนะครับ ต้องบอกเลยว่าเป็นของเล่นที่กระแสแรงที่สุดในขณะนี้ นั่นก็คือเฟอร์บี้ครับ
รู้จักครับ รู้จักครับ
รู้ค่ะ
เป็นตุ๊กตา
ตอนนี้กำลังเป็นข่าวอยู่เหมือนกันใช่ไหมครับ
ไม่เคยเห็นตัวจริง
เมื่อ สิบ ปีที่แล้วครับตุ๊กตาเฟอร์บี้นะครับเคยมาเรียกเสียงฮือฮานะครับทำให้โลกนี้ต้องตะลึงมาแล้ว ด้วยความสามารถที่ทำให้คนเลี้ยงเนี่ยนะครับรู้สึกเหมือนได้มีสัตว์เลี้ยงจริง ๆ และปี สองพันสิบสาม นี้ครับตุ๊กตาเฟอร์บี้ก็กลับมาเรียกเสียงฮือฮาอีกครั้งหนึ่งครับ
รู้จักจากเพื่อน
จากในทีวีค่ะ
รู้จักในข่าวครับ
ของอินเทอร์เน็ตครับ
เพื่อนครับ
เห็นดาราเล่น
ใช่ค่ะ ดาราเขาเล่นก่อน
ตุ๊กตาเฟอร์บี้เนี่ยนะครับประวัติความเป็นมาของเขามีอย่างนี้ครับคุณผู้ชม เริ่มแรกนะครับตุ๊กตาเฟอร์บี้เนี่ยมีถิ่นกำเนิดมาจากเกาะเฟอร์บี้ครับซึ่งถูกค้นพบโดยครอบครัวครอบครัวหนึ่งตอนแรกนะครับตุ๊กตาเฟอร์บี้เนี่ยมีเพียงแค่ สอง ตัวเท่านั้น นั่นก็คืออีโลกับอีไฮครับและครอบครัวนี้นะฮะต้องออกไปผจญภัยก็เลยตัดสินใจนำตุ๊กตาเฟอร์บี้สองตัวนี้เนี่ยไปหาตุ๊กตาเฟอร์บี้ตัวอื่นๆ ซึ่งตอนเริ่มแรกเนี่ยนะครับตุ๊กตาเฟอร์บี้เนี่ยมีเพียงไม่กี่สีครับนั่นก็คือสีขาว สีดำสีเทา สีน้ำตาล และสีชมพูครับ ซึ่งในปัจจุบันนี้นะฮะต้องยอมรับเลยครับว่าตุ๊กตาเฟอร์บี้มีหลายสีเลยทีเดียว ลักษณะของเฟอร์บี้นะครับเขามีสัญชาติอเมริกันครับลักษณะของเขาคือขนปุกปุยตาโตสูงสักประมาณห้านิ้วนะฮะจริงๆแล้วเนี่ยนะครับจะดูคล้ายๆกับนกฮูกผสมหนูแฮมสเตอร์ครับซึ่งคนที่ออกแบบนะครับก็คือเดฟแฮมตันและก็คาลิฟซุงด้วยบริษัทที่ผลิตก็คือ Hasbro จำกัดมหาชนนะครับ ซึ่งในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด นี้ครับต้องบอกเลยนะครับว่าไม่มีใครนะครับที่ไม่รู้จักเฟอร์บี้เลยและตอนนี้นะฮะยอดขายของเฟอร์บี้คุณผู้ชมทะลุไปแล้วกว่า สี่สิบ ล้านตัวครับและตอนนี้ประเทศญี่ปุ่นฮะนำเฟอร์บี้เข้าไปขายด้วยและก็ดัดแปลงให้สามารถพูดภาษาญี่ปุ่นได้แล้วครับこんばんは元気ですか
น่าจะเป็นเพราะดารานี่นะครับเพราะว่าแต่ก่อนมันเคยมาแล้วแต่มันไม่ดัง
เลี้ยงง่ายไม่ต้องให้อาหาร
เพราะดารามั้งคะ ดาราเล่น คนก็เลยกลับมาเล่นอีก
ตุ๊กตาเฟอร์บี้นะครับมีหน่วยความจำ ห้าร้อย กิโลไบต์ครับซึ่งต้องยอมรับเลยนะครับว่าเป็นของเล่นชนิดแรกครับที่ใช้ emotronic นะครับช่วยในการขยับเขยื้อนเคลื่อนไหวหรือว่าแสดงอารมณ์ต่างๆไม่ว่าจะเป็นดีใจเสียใจโกรธหรือว่าหิวแม้กระทั่งง่วงนอนนะฮะจุดเด่นตรงนี้แหละครับทำให้ตุ๊กตาเฟอร์บี้เนี่ยมีจุดเด่นที่ไม่เหมือนใครและก็สามารถแสดงอารมณ์ได้เหมือนจริงและที่สำคัญไปกว่านั้นดวงตาของเขาครับสามารถแสดงอารมณ์ได้น่ารักมากๆด้วยไฟหน้าจอ แอล ซี ดี และที่หน้าผากยังมีเซ็นเซอร์ของอินฟราเรดอีกด้วยครับ
You do with Furby shape its personality.
Me change!
และเฟอร์บี้ยังมีความสามารถนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการพูดคุยกันเองระหว่างในกลุ่มเฟอร์บี้นะครับรวมถึงเขาสามารถที่จะร้องเพลงร่วมกันได้ด้วย เฟอร์บี้เนี่ยนะฮะมีภาษาของตัวเองครับเรียกว่าภาษาเฟอร์บีสครับสามารถพูดภาษาเฟอร์บีสและยังสามารถพูดภาษาอังกฤษได้ด้วยซึ่งบางครั้งนะครับถ้าเราไม่เข้าใจในภาษาของเฟอร์บี้เราก็สามารถดาวน์โหลดแอปพลิเคชันที่ชื่อว่าเฟอร์บี้ผ่านทางสมาร์ทโฟนให้เฟอร์บี้เนี่ยแปลภาษาของตัวเองให้เราได้เข้าใจด้วยนะฮะและที่สำคัญไปกว่านั้นเรายังสามารถสอนให้เฟอร์บี้เนี่ยนะครับพูดภาษาอังกฤษได้อีกซึ่งความสามารถของเขาเนี่ยพูดได้เป็นหลายร้อยคำหลายร้อยวลีทั้งภาษาเฟอร์บีสและก็ภาษาอังกฤษด้วยครับ พอพูดถึงแอปพลิเคชัน Furby ของสมาร์ทโฟนเนี่ยนะฮะต้องยอมรับเลยนะครับว่าไม่ใช่เพียงแต่ว่าจะเรียนรู้ภาษาเฟอร์บีสจากเฟอร์บี้แล้วหรือแม้กระทั่งว่าการสอนภาษาอังกฤษให้เฟอร์บี้พูดนะฮะจริงๆแล้วแอปพลิเคชันนี้นะครับสามารถให้อาหารเฟอร์บี้ได้อีกด้วยซึ่งการให้อาหารคุณต้องระวังนะครับถ้าคุณให้อาหารที่ถูกใจเนี่ยเฟอร์บี้จะรีบทานทันทีครับแต่ถ้าให้ของที่เขาไม่ชอบและไม่ถูกใจเนี่ยเขาจะคายทิ้งและก็เขวี้ยงออกมานะฮะคุณต้องระวังครับว่าเฟอร์บี้ที่น่ารักน่ารักของคุณเนี่ยจะกลายเป็นเฟอร์บี้ปีศาจครับ
You can feed Furby either with your finger or with the Furby app available for free download at the App Store.
คุณผู้ชมครับตุ๊กตาเฟอร์บี้เนี่ยนะครับมีการเคลื่อนไหวที่เสมือนจริงมากๆนะฮะซึ่งการเคลื่อนไหวเนี่ยนะครับควบคุมด้วยตัวเซ็นเซอร์ถึงสามตัวด้วยกันและยิ่งไปกว่านั้นอีกนะฮะเรื่องของการจดจำเสียงต่างๆเนี่ยเขาควบคุมโดยชิปคอมพิวเตอร์หลายตัวนะครับหนึ่งในนั้นก็คือชิปของ สิบสี่ เมกะเฮิรตซ์ด้วยและยังมีมอเตอร์ในการเคลื่อนไหวถึงสองตัวครับคุณผู้ชมลองนึกดูนะฮะว่าถ้าเราไปจักจี้นะครับเฟอร์บี้เนี่ยเฟอร์บี้ก็จะหัวเราะออกมาด้วยถ้าเราลูบหลังของเขาเนี่ยตุ๊กตาเฟอร์บี้ก็จะมีความสุขนะครับและที่สำคัญฮะถ้าเราเปิดเพลงออกมาอีกตุ๊กตาเฟอร์บี้ก็จะเต้นและก็ร้องเพลงให้เราฟังอีกด้วยครับ
When you tickle it, pet it, or shake it, Furby loves to dance.
ผมว่ามันเป็นความนิยมของพวกดารามากกว่าครับ ไม่ชอบครับ
ถ้าเป็นสัตว์เลี้ยงน่าจะมีปฏิสัมพันธ์มากกว่า
ใครไม่มีนี่ถือว่าไม่ไหวแล้วไม่ทันสมัยแล้ว
แรกๆอาจจะมองว่าเป็นตามกระแสแต่ถ้าเกิดได้เล่นกับมันจริงๆจะรู้ว่าเออตัวมันมีมันมีความน่ารักอยู่ในตัวของมันเองอะค่ะ
สำหรับหลายๆคนนะครับที่มีเวลาดูแลตุ๊กตาเฟอร์บี้นะครับก็สามารถดูแลกันผ่านแอปพลิเคชันเฟอร์บี้ทางสมาร์ทโฟนได้ดูแลดีตุ๊กตาเฟอร์บี้ก็น่ารักครับแต่หลายๆคนเนี่ยนะครับทั้งอาหารก็ไม่ให้ไม่ดูแลไม่คุยไม่เล่นเนี่ยนะฮะตุ๊กตาเฟอร์บี้ครับก็กลายเป็นตุ๊กตาเฟอร์บี้ปีศาจ
Booga, ga, da, booga, da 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 da.
หลายๆคนเป็นกังวลใจไปครับแต่ไม่ต้องห่วงครับตรงนี้นะฮะก็สามารถที่จะกลับมาเป็นตุ๊กตาเฟอร์บี้ที่น่ารักเหมือนเดิมได้ง่ายๆแหละฮะก็เพียงแค่หันกลับมาใส่ใจเขาดูแลเขาให้อาหารเขาเล่นกับเขาแค่นี้แหละครับเขาก็กลับมาเป็นตุ๊กตาเฟอร์บี้ที่น่ารักเหมือนเดิมแล้ว อีกจุดเด่นหนึ่งของเฟอร์บี้นะครับที่หลายๆคนมองว่าเป็นจุดด้อยนั่นก็คือตุ๊กตาเฟอร์บี้ไม่มีปุ่มปิดครับตรงนี้นะฮะสำหรับคนที่ชอบเล่นกับมันก็สามารถเล่นไปได้เรื่อยๆนะฮะแต่ถ้าเกิดเราอยู่ในสภาพแวดล้อมที่มีความเงียบสักสิบนาทีเนี่ยตุ๊กตาเฟอร์บี้ก็จะดับไปเองครับแต่หลายๆคนเนี่ยทนความรำคาญไม่ไหวนะครับเพราะว่าเฟอร์บี้ไม่ยอมหลับสักทีก็สามารถที่จะถอดถ่านได้ด้วยแต่สำหรับคนไหนที่ชอบเล่นอยู่แล้วนะฮะกลัวว่ามันจะหลับไปเลยมันไม่หลับครับง่ายๆเพียงแค่เอามือไปลูบมันเนี่ยหรือจักจี้มันมันก็จะตื่นมาเล่นกับเราครับ
ไม่มีประโยชน์อะไรเลยครับ
มีประโยชน์อะไรครับ
มันไม่มีประโยชน์อะไรเลยเนาะมีเสียงแอะแอะแอะแพงด้วย
เป็นเพื่อนเราแก้เหงา
ให้ความสุข
เอาไว้ในรถคลายเครียดครับ
สร้างความบันเทิงหรือสร้างความสุขส่วนตัวเชิงสร้างสรรค์ไม่ได้เชิงทำร้ายสังคม ส่วนราคาที่ว่ามันจะสูงไม่สูงก็ขึ้นอยู่กับความพอใจ
จากที่ผมพูดมาทั้งหมดเนี่ยนะครับหลายๆคนคงอยากจะมีเฟอร์บี้เป็นของตัวเองสักหนึ่งตัวเลยนะฮะตุ๊กตาเฟอร์บี้เนี่ยต้องยอมรับนะครับว่าเขาน่ารักมากๆแต่ในช่วงหน้าครับละครของเราจะน่ารักเหมือนตุ๊กตาเฟอร์บี้หรือเปล่าสักครู่เดียวครับ
ความผูกพัน ที่เราพร้อมเชื่อมโยงถึงกันในเสี้ยววินาที ความรู้ ที่เรามุ่งมั่นพัฒนาเพื่อให้เรียนกันได้ทุกที่ ความสุข ที่เราทุ่มเทให้เกิดขึ้นทุกสถานการณ์ ความมันที่เราต้องให้เข้าถึงกันได้ทุกคน True Move H เครือข่าย สามจี Plus ที่ครอบคลุมมากที่สุดในไทย ยังคงมุ่งมั่นพัฒนาไม่เคยหยุด และนั่นคือสัญญา สัญญาณ สามจี Plus ที่ดีที่สุดจาก True Move H
สนับสนุนโดย อี เอ็น เอส Technology
และวันนี้ครับคุณผู้ชมครับผมมีเรื่องราวเกี่ยวกับเฟอร์บี้มานำเสนอครับเรื่องราวนี้เขาบอกว่าเป็นเรื่องราวของเฟอร์บี้สลับร่างหมายถึงเฟอร์บี้สลับร่างกับคนหรือว่าเฟอร์บี้สลับร่างกันเองเรื่องราวจะเป็นยังไงไปติดตามชมกันเลยครับ
กระจกวิเศษบอกข้าเถิด ว่าใครคือนางเอกละครเวทีของโรงเรียน
ก็ท่านไงล่ะคะ
เคยกระจกพูดได้ บ้าไปแล้ว ไหนต้องลองอีกรอบสิ กระจกวิเศษบอกข้าเถิด ว่าใครสวยที่สุดในโรงเรียน
จะเป็นใครไปไม่ได้ นอกจาก นอกจาก กระเทยเอกก้ามาลามาลีมาลามาลีไงล่ะคะ อะไรอ่ะไหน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 
ก็แกนั่นแหละ
จะบ้าเหรอยายเจนฉันคนนะไม่ใช่ผีเธอก็
แล้วมาบ้านฉันทำไมยะ
ฉันว่าจะมายืมการบ้านภาษาอังกฤษของเธอหน่อยนะ
ยืมการบ้านทำเองสินิสัยไม่ดียืมคนอื่น
ใช่ เธอก็รู้นี่ยายเจนฉันเก่งภาษาอังกฤษเมื่อไหร่ฉันเก่งแต่ภาษาอเมริกา
ภาษาอเมริกา หรือภาษาลำลูกกายะ
เอออะไรก็ช่างเถอะฉันยืมหน่อยนะนะนะเจนนะนะขอเพื่อน
อ่ะฉันรู้อยู่แล้วแหละว่าหล่อนจะมายืม
ขอบใจจ้ะรู้ใจเพื่อนจริงๆเลยเธอเนี่ย อืม นี่เจนเธออยากเป็นนางเอกละครเวทีจริงๆเหรอ
เอ้ยเปล่าไม่ใช่พ่อแม่ส่งเสียให้เรียนฉันก็ตั้งใจเรียน
แล้วนี่อะไรล่ะ
อ๋อรุ่นน้องแจกมาฉันก็เลยรับรับไว้แต่ฉันไม่ได้อยากเป็นนางเอกละครเวทีเลยจริงๆนะ
แล้วที่เขียนไว้ในกระดาษนี่แหละฉันต้องทำให้ได้เพราะฉันอยากเป็นนางเอกละครเวที เขียนโดยนางสาวเจนจิรารัตธรรม เธออยากเป็นนางเอกละครเวทีก็ยอมรับมาเถอะแม่ชนีน้อยของฉัน
เออยอมรับก็ได้
ยอมรับก็ดีแล้ว ฉันนี่แหละจะทั้งผลักทั้งดันทั้งถีบเธอ ให้เป็นนางเอกละครเวทีที่เก่งที่สุดในโรงเรียนเลยล่ะ
จริงนะ
จริงสิ
แน่นะ
แน่สิ
อวดดี
ไม่อวดดีจะบ้าเหรอไอ้เจน เธอจะเป็นนางเอกละครเวทีหรือเธอจะเป็นตัวตลกเนี่ย
เธอจะช่วยฉันจริงๆนะ
จงเชื่อฝีมือในคำว่าเอกก้าเถอะ
แต่ที่จริงฉันก็มีพื้นฐานทางด้านการแสดงมาแล้วนะ
จริงอะ
ฉันเคยเรียนการแสดงมาแล้วฉันเนี่ยก็เป็นหลานแท้ๆของพี่แอนเลยนะ
จริงเหรอยายเจนนั่นน่ะนักแสดงตัวแม่เลยนะ
เป็นญาติแท้ๆกับชมพู่อารยา
ว้าวกวาดมาทุกรางวัลทุกเวทีเลยล่ะ
เป็นลูกพี่ลูกน้องกับยาย่า
ตาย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 ประวัติดีขนาดเนี้ยงั้นเราไปซ้อมกันเลยดีกว่า
โอเค
โอเค ตามท้องเรื่องนะเจนเธอเล่นเป็นอังสุมาลินนะส่วนฉันจะเล่นเป็นโกโมริเราจะมาซ้อมฉากที่โรแมนติกที่สุดและก็สำคัญที่สุดในเรื่องของคู่กรรมเลยนะ
อ๋อฉากที่โกโบริโดนระเบิดที่สถานีรถไฟใช่ไหม
ใช่เลือดท่วมจอเลยจะบ้าเหรอฉากที่โกโบริพาอังสุมาลินไปซื้อผลไม้ที่ตลาดต่างหากล่ะ
ฮะ สำคัญตรงไหนเนี่ย
เธออย่าดูถูกฉากนี้นะมันเป็นฉากที่สำคัญที่สุดโรแมนติกที่สุด มันเป็นจุดเริ่มต้นของความรักระหว่างโกโมริกับอังสุมาลินเลยนะเธอ
ซ้อมฉากนี้ก็ได้
ฉากนี้เริ่มที่โกโบริไปซื้อของที่ตลาดนะ แม่ค้าแตงโมราคาเท่าไหร่ ไม่ขาย ทำไมถึงไม่ขาย ฉันไม่ขายของให้กับศัตรูของคนประเทศนี้ เอาใหม่นะเจนฉันไม่ขายของให้ศัตรูของคนประเทศนี้หรอก โอเคนะยายเจน ยายเจน เธอฟังฉันอยู่ไหมเนี่ย แม่ค้าแตงโมราคาเท่าไหร่
โลละห้าสิบ
เอามา โลหนึ่งจะบ้าเหรอยายเจนเธอต้องบอกว่าไม่ขายสิจำไม่ได้เหรอ
เออขอโทษตื่นเต้นไปหน่อย
แม่ค้า แตงโมราคาเท่าไหร่
ฉันไม่ขายของ ให้กับ คนประเทศนี้
ตาย เหนื่อยใจจริงๆนี่เหรอ ญาติของแอน พี่น้องของชมพู่ฉันว่าเธอเป็นญาติกับขอนไม้มากกว่าเล่นแข็งกับท่อนไม้เลย เธอไม่ต้องมาดราม่ากับฉันเลยนะทีอย่างเงี้ยเก่งจังแล้วฉันได้ข่าวมาด้วย อาจารย์มาลีอ่ะเขาคัดนางเอกไว้เรียบร้อยแล้วชื่อนางยาดาที่อยู่ทับหนึ่งไง
ไม่ ไม่จริง
ทีอย่างเงี้ยตีบทแตกเชียวนะหล่อน เฮ้ยเหนื่อยใจจริงๆเลิกล้มความคิดไปเถอะ
ฉันจะทำยังไงดี
นะ
นี่ฉันต้องพ่ายแพ้ให้กับนางยาดา นางงูพิษ
ตายเดี๋ยวมันต้องปากฉีก
เฮ้ยไม่ใช่เธอ
เจน มีอีกวิธีหนึ่งฉันได้ข่าวมานะอาจารย์มาลีอ่ะ เขาชอบตุ๊กตาเฟอร์บี้เธอเธอหาตุ๊กตาเฟอร์บี้ไว้ให้อาจารย์ได้นะเธออาจจะได้เป็นนางเอกแทนยายาดาก็ได้
มันก็เหมือนติดสินบนเลยละสิ
เธออย่าคิดแบบนั้นนะเจนเขาเรียกว่าเส้นทางลัดสู่ความสำเร็จของเรามากกว่า
โอเค
โอเค
เส้นทางลัดสู่ความสำเร็จของเรา
ของเรา
ของเรา เธอนี่มันนางงูพิษสมชื่อเลยนะ
ก็ได้ งั้นถือว่าเป็นคำชมแล้วกัน
นั่นไงนั่นไงการติดสินบนนี่มันไม่ดีเลยนะครับคุณผู้ชมครับเป็นสิ่งที่ไม่ควรทำประเทศชาติเราไม่เจริญทุกวันนี้ก็เพราะการติดสินบนนี่แหละครับระวังกรรมมันจะตามสนองแล้วกัน
ตายตายตุ๊กตาเฟอร์บี้น่ารักจังเลยอะเจน
ตัวนี้สีนี้หายากมากเลยนะ ถ้าอาจารย์มาลีเห็นต้องชอบมากแน่ๆ แล้วฉันก็จะเจรจากับอาจารย์ ถ้าเขาอยากได้เฟอร์บี้ตัวนี้ ก็ต้องมีข้อแลกเปลี่ยนกันหน่อย นั่นก็คือ ให้ฉันได้เป็นนางเอกละครเวที
อืมร้ายกาจมากๆเลยนะเจน
เธอก็ด้วยแหละเอก้า เธอเป็นคนคิดแผนนี้ให้ฉัน นางงูพิษ
เธอยังไม่เลิกเล่นอีกเหรอเจน เออ แล้วมันพูดภาษาอะไรได้บ้างล่ะเนี่ย
เขาเรียกว่าภาษาเฟอร์บี้ เมเม แปลว่ารัก
เมเมแปลว่ารัก เอกาเมเมผู้ชาย
ตายช่างกล้า
มันพูดภาษาอะไรได้อีกอะเจน
เมลา เมลาแปลว่ากา
เมลาแปลว่ากอดเอกาเมลาผู้ชาย จุ๊บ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 
เยอะเยอะ เยอะไปละ เอามานี่ เอามานี่
แค่นี้ก็ห่วงด้วย
เราไปหาอาจารย์มาลีกันดีกว่า เดี๋ยวเขาจะไม่อยู่ซะก่อน
เออนั่นน่ะสิไปรีบไปกันเถอะ ดูสิอาจารย์มาดีต้องชอบแน่เลยเธอ
สีนี้หายากนะ
อืมฉันเลยชอบอะไรอย่างเงี้ย ยายเจน โอ๊ย อ้าว เดี๋ยวซะงั้น นึกว่าจะมา ยายเจนอ่ะ อ้าวยายเจนเป็นไรเปล่าเนี่ย ยายเจนเป็นยังไงบ้าง ยายเจนยายเจนเป็นยังไงบ้างยายเจน นี่ยายเจน พูดภาษาคนกับฉันอย่างนี้นะ
เอกา เอกา
โอ้โห นี่อะไรกันเนี่ย หน้าด้านเล่นมากเลยนะครับเนี่ย คนสลับร่างของคนเนี่ยผมยังเคยเห็นนะครับ อะไรนี่มาสลับร่างกับเฟอร์บี้ แล้วเรื่องมันจะจบยังไงล่ะครับเนี่ยคุณผู้ชม
เอกา เอกา ฉันอยู่นี่ มองลงมาข้างล่างสิ ตาเซ่อจริงๆเลย เอกา ฉันเอง ฉันเจนเอง
ฮะ เจน
ไปโรงเรียนกันเถอะเอกา ฉันจะรีบเอาเฟอร์บี้ไปให้อาจารย์มาลี
เธอจะเอาตุ๊กตาไปให้อาจารย์มาลีได้ยังไงก็ในเมื่อเธอเป็นเฟอร์บี้อยู่นี่ไง
ฉันเป็นเฟอร์บี้เหรอ เฮ้ย นี่มันตัวฉันนี่
โอ้ my god บ้าบอคอโป่งโลกแตกไปแล้วฉันต้องไปตามเพื่อนๆมาให้ดูแล้วแหละ
เอก้ากลับมาก่อน กลับมาช่วยฉันก่อนสิ เอก้า กลับมาช่วยฉันก่อนสิ อีก้า
เรื่องราวก็ได้จบไปแล้วนะครับ เรียกว่าเป็นอุทากัดเลยนะครับ เพราะทั้งเห่าทั้งหอนเนี่ยอาจจะยังไม่กลัวต้องกัดกันเลยทีเดียวนะครับ เรื่องของการติดสินบนต่างๆ และตอนนี้นะครับคุณผู้ชมครับ ในช่วงหน้าครับ ใครที่มีปัญหามือถือเคลมไม่ได้ เพราะความชื้นบ้างไปเที่ยวประเทศนั้นมีความชื้นจะทำยังไง มือถือตกน้ำบ่อย มีปัญหาเกิดพังขึ้นมา ช่วงหน้าเนี่ยมือถือตกน้ำไม่พังครับ
สวัสดีครับผม ผมจอห์นบราโวครับ ก็มีสโลแกนว่าหัวใจพองโตจิโกหัวเหน่งนะครับ ก็วันนี้อยากจะบอกคุณผู้ชมนิดนึงครับว่าโลกมันเปลี่ยนไปนะครับ นั่นก็มีเรื่องของ ไอ ที ที่เข้ามาอยู่ในชีวิตประจำวันเรานะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องเป็นเราต้องรู้เราต้องก้าวไกลไปพร้อมกับ ไอ ที ต้องอัปเดตต้องหาอะไรที่มันใหม่ล่าล่าสุดตลอด อินเทรนตลอด มันมีผลดีกับเราในเรื่องของการที่เราเข้าไป ท่องในเรื่องของอินเทอร์เน็ตนะครับ เรื่องต่างๆนะครับ ให้ความรู้เราต้องอัปเดตนะครับ จากที่เคยไม่เคยมีเลย เราก็มาฝึกฝนแล้วก็ให้เป็นนะครับเมื่อว่าเป็นแล้วเนี่ยเราก็อยากให้ทุกคนใช้ให้เป็นประโยชน์นะครับ ในเรื่องของโทษมันมันเรื่องของเวลานะครับ ต้องดูเรื่องของเวลาด้วย ไม่ใช่ว่าติดมากเกินไป แล้วก็ในส่วนของเข้าไปในสิ่งที่มันไม่ดีนะฮะ ในเรื่องของการแฮกเกอร์ ในเรื่องของการ ทำอะไรไม่ดีต่างๆนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันมีในเรื่องของ สัจธรรมนะครับเรื่องการทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราอยากให้ทุกคนนะครับ ช่วยกันนะครับแล้วก็ รักในเรื่องของ ไอ ที นะครับในทางที่เป็นประโยชน์ในทางที่ดี
ได้ล้านกว่า อ้าวโหกำลังมันกับไลน์ป๊อปเลยครับคุณผู้ชมครับในช่วงที่แล้วนะฮะผมทิ้งเอาไว้นะครับว่ามือถือตกน้ำไม่เป็นไรนี่มันหมายความว่ายังไงต้องบอกเลยนะฮะว่าตอนนี้ครับมือถือหรืออุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ของคุณเนี่ยนะฮะตกน้ำแล้วไม่เป็นไรด้วยสิ่งนี้ครับ Liquid Pearl สองจุดศูนย์ ครับมันคือสิ่งที่จะนำมาเคลือบโทรศัพท์เนี่ยนะฮะเป็นของเหลวนะฮะเคลือบโทรศัพท์ไว้แล้วหรือว่าเคลือบอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ของคุณแล้วไม่ได้ทำให้เกิดรอยอะไรเลยนะฮะแล้วก็สามารถที่จะเอามือถือของคุณเนี่ยไปสะเทินน้ำสะเทินบกได้โดยเฉพาะ สองจุดศูนย์ เนี่ยนะครับก็คือพัฒนามาแล้วจากเวอร์ชัน หนึ่งจุดศูนย์ สามารถอยู่ในน้ำได้ลึกถึง หนึ่ง เมตร ในระยะเวลา สามสิบ นาทีครับคุณผู้ชมฮะซึ่งบอกว่าเทคโนโลยีเนี่ยนะฮะพัฒนามานั้นก็คือ Super Hydrophobic Nano Technology เป็นเทคโนโลยีนาโนแล้วด้วยนะฮะซึ่งตอนนี้ต้องบอกเลยนะครับว่าหลายๆคนเนี่ยสงสัยว่ามีศูนย์บริการแล้วหรือยังบอกได้ตรงนี้เลยว่ามีศูนย์บริการแล้วแต่ที่ประเทศไทยยังไม่มีครับศูนย์บริการที่มีตอนนี้นะฮะมีที่ประเทศมาเลเซียและก็ฮ่องกงครับซึ่งงานนี้นะฮะ ซี อี เอส สองพันสิบสาม ครับทุกๆคนจะได้เห็นการเปิดตัว Liquid Pearl สองจุดศูนย์ ด้วยครับ เป็นไงคุณผู้ชมครับได้ดูไปเรียบร้อยนะฮะต้องบอกเลยนะครับว่าโดนสาดน้ำขนาดนี้ยังไม่เป็นไรเลยเรียกได้ว่าแหมถ้าเข้ามาทันสงกรานต์นะฮะคนไทยไม่ต้องใช้ถุงพลาสติกกันแล้วครับและแน่นอนนะคุณผู้ชมครับอย่างที่ผมบอกไปครับเวลาวันนี้ก็หมดเวลาลงแล้วนะฮะถ้าคุณผู้ชมไม่อยากตกเทรนด์ต้องดู In Trend ที่ช่อง True Trend ทุกวันอาทิตย์ สิบเอ็ดโมงเจอกันครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ ชีวิตปัจจุบันนี้นะครับทุกอย่างนะฮะเป็น สาม ดี หมดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของทีวีละครภาพยนตร์หรือแม้กระทั่งเกมครับ อุปกรณ์ที่จะช่วยแบ่งเบาภาระคนเช็ดกระจกได้นั่นคืออะไร
ใครอะ
ทายสิใครเอ่ย
คุณยามเหรอคะ
นี่คุณเป็นชู้กับยามเหรอ?